วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการใช้งานGoogle Drive ที่ถูกต้องนะครับ จริงๆ ใครๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจ วิธีการทำงานที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเวลาเรากลับเข้าไปใช้งานเขานะครับ หรือว่าเวลาเราหาข้อมูลอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหานะครับGoogle Drive ก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่มากับ Google นะครับ เราจะได้ Google Drive มาก็ต่อเมื่อเรา สมัครอีเมล Google นะครับ หรือไม่ก็ เป็นลักษณะของ Account แบบ Google Workspace นะครับ ที่เป็น Account ขององค์กรที่ซื้อบริการกับ Google นะครับ ก็จะ ได้ Google Application มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Google Spreadsheet Google Document Google Keep Google อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะรวมอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปสมัครอีเมลนะครับ ที่เป็นเมลของ Gmail นะครับ Gmail นี้นะครับ gmail.com นะครับ ส่วน บางคนนะครับ ใช้เมลขององค์กรที่เป็น Google Workspace นี่ก็สามารถที่จะมีได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นทั่วไปอย่างผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะสมัคร Google Mail นะครับ ผมก็จะได้ Google Application มานะครับ สมัครเมลเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปในเมลนะครับผมล็อกอินเข้าไปในเมลนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็เข้าอีเมลไปนะครับ พอเราล็อกอินเข้าอีเมลมานะครับ เราก็ จะได้ จริงๆจะเป็นเมลเนาะเมื่อกี้ผมล็อกอินเข้าเมลมาจะเป็นเมลลักษณะแบบนี้นะตัวทีนะ จะเป็นเมลลักษณะแบบนี้นะครับเอาใหม่ นะครับ เป็นเมลลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้รับทราบเนาะ ทีนี้พอเราเข้าเมลมานะครับ เราจะทางขวามือเรานะครับ จะมีจุดไข่ปลา 9 จุดนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราได้มาจากการสมัคร Google Mail นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะมี ที่เป็น Google Drive นะครับ Google Meet นะครับ แล้วก็มีปฏิทิน นะครับ อันนี้จะมีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีพวก Google Sheet Google Slide Google Document นะครับ Google Keep พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่างๆผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ แต่ละแอปนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Google Drive นะครับ Google Meet นี่ไม่แน่ใจจะได้แนะนำไหมนะครับ แล้วก็มีพวกนี้นะครับการใช้งานเบื้องต้นแต่ละอย่างนะครับ ตอนนี้วันนี้เรามาดูการใช้งานเบื้องต้นของ Google Drive ก่อนละกันนะครับ เรากดที่จุดไข่ปลา 9 จุดนี้นะครับ จุดไข่ปลา 9 จุดนี้นะครับ กดลงไปก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เลือกว่า Drive นะครับ Drive Drive พอเราเข้า Drive มานะครับ ถ้า Drive เราไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะครับ พื้นที่ว่างๆแบบนี้ จริงๆ Google Drive ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่บนคลาวด์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ คือเราสามารถที่จะเข้าถึงเขาได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่าน Android OS Mac OS แล้วก็ Windows OS Mac OS แล้วก็ Ubuntu หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถเข้าไปถึงเขาได้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันเอ่ยต่างๆ ด้วยผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือหรือผ่านแอปพลิเคชันที่เป็น พวกเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ก็จะสามารถเข้าถึงเขาได้ ข้อมูลเหล่านั้นนะครับเราถ้าเราเก็บไว้ตรงนั้นก็อาจจะดีหน่อยนะครับ เราสามารถเข้าถึงเขาได้ตลอดเวลานะครับบางที มันก็จะดีเวลาเราไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวไปโน่นนี่นั่นเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับการไปท่องเที่ยวไปโน่นนี่นั่นได้ หรือการทำงานที่บ้าน หรือการทำงานเป็นทีมนะครับ collaborate นะครับ ก็คือเราสามารถทำงานร่วมกันได้แชร์ข้อมูลให้กันได้นะครับสำหรับ Google Application ต่างๆนะครับ ส่วน Google Drive ก็เหมือนกันครับ เป็นสถานที่เก็บอะไรบ้าง เขาบอกเก็บไฟล์ Document ไฟล์ Google Spreadsheet ไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แม้แต่เป็นไฟล์ฝั่ง Microsoft นะครับ อย่างเช่น Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์พวกไฟล์เอกสาร อย่างเช่นไฟล์ที่เป็นPDF ต่างๆนะครับ ก็เอามาสามารถที่จะมาอยู่ในนี้ได้นะครับจะอยู่ในนี้ได้การใช้งาน Google Drive นะครับ หรือสมัครเมล Gmail เนี่ย เราจะได้พื้นที่นะครับ พื้นที่มา 15 GB นะครับ พื้นที่ในการจัดเก็บ นะครับ แต่พื้นที่นี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเก็บพื้นที่ที่เป็นพวกเอกสารอย่างเดียวนะครับ เขาจะมีการรวมข้อมูลที่เป็นข้อมูล ที่มี attach ไฟล์มาจากอีเมลด้วย เมื่อไหร่ที่เมลเราเข้ามามีการ attach ไฟล์มาเยอะๆเยอะๆแล้วเราไม่มีการลบเลยนะครับ พื้นที่ 15 จิกของเราในส่วนนี้ก็จะหายไป ก็จะโดนลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มวันหนึ่งเต็มเขาก็จะมีฟ้องแถบฟ้องขึ้นมาตรงนี้ว่าเมลคุณเต็มแล้ว 92% 90% แล้วอะไรให้คุณลบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่กว่าจะเต็มก็นานนะครับ น่าจะประมาณสัก 5 ปี 6 ปีก็ยังได้นะครับ แต่พอถึงวันนั้นแล้วเนี่ย เราจะมาตามลบทีหลังแล้วมันจะลำบาก เพราะนั้นถ้าอะไรไม่สำคัญ อันไหนที่คิดว่าจะเป็นเมลขยะเราก็ลบไปจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในส่วนนี้ ในกรณีที่ เราต้องการจะใช้งานในส่วนของพื้นที่ Google Drive ด้วยนะครับ พอเราเข้ามาใน Google Drive นะครับ เราก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะดูแถบด้านบนนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่องในการค้น อันนี้ก็เป็นชื่อ Drive เป็นช่องในการค้นหานะครับ ครับ เป็นช่องในการค้นหานะครับ เนี่ยเราค้นหา แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ ความช่วยเหลือต่างๆ เรากดเข้าไปดู แล้วก็จะมีฟันเฟือง ฟันเฟืองนี้ตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าหากท่านใดเป็น ภาษาอังกฤษอยู่ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่านะครับ เราก็มาตั้งค่าเข้าไปที่เลือกภาษานะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มภาษามาอีกภาษาหนึ่งยกตัวอย่างผมเพิ่มภาษาอังกฤษมานะครับดูเลยนะ E E N English English แล้วก็ มีไหม English อะไรอ่ะทีนี้ English ยังมีให้เลือกอีกหลาย English อีกโอ้ English United States แล้วกัน แล้วก็เลือกนะครับ ก็จะ พอเราเลือกมานะครับ ตรงนี้เขายังไม่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องกดลูกศรตัวนี้ก่อนนะครับ กดขึ้นไปให้เขาไปแทนที่ภาษาไทย แล้วก็กด ถอยหลังมานะครับ เมนูของ Drive เราก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตามนี้เวลาตั้งภาษา ถ้าใครเปิดมาแล้วเป็นภาษาอังกฤษอยากเป็นภาษาไทยนะครับก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่เปลี่ยนภาษาไปที่เนี่ยแล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรให้ภาษาไทยเราเนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ จากนั้นเขาก็กดกลับมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เมนูภาษา ไทยมานะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ใหม่ใหม่นี่คือการสร้างเอกสารใหม่ หรือสร้างโฟลเดอร์ใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับลองกดดูนะครับ ก็จะมีการสร้างเอกสารใหม่อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยอัปโหลดโฟลเดอร์มาใหม่ นะครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่เอกสารเนี่ยเป็นเอกสารพวกนี้นะครับ เอกสารพวก Google Document ก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นMicrosoft ก็จะเป็น Microsoft Word นะครับ Google Sheet อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ Microsoft ก็จะเป็น Excel อะไรเงี้ยนะครับ Google Slide นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Microsoft ก็ จะเป็น PowerPoint นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Google Form นะครับ เป็นการกรอกฟอร์มผ่านหน้าเว็บกรอกอย่างเช่นแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ทำข้อสอบออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ยังได้นะครับ หรือว่า ทำเอกสารเกี่ยวกับสมัครงานออนไลน์อะไรพวกนี้เยอะนะครับ เดี๋ยว Google Form เนี่ยอีกวาระหนึ่งผมจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายนะครับเพราะเอกสารที่เรากรอกจาก Google Form เนี่ยเขาจะตกลง Google Sheet ด้วยนะครับ มาดูในส่วนต่อมานะครับ อันนี้ไดของฉันก็คือข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นเวลาเราทำงานนะครับ ก็จะกองอยู่ตรงไดของฉันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแชร์กับฉัน แชร์กับฉันก็คือเป็นไฟล์ที่คนอื่นแชร์มาให้เราทำงานด้วย หรือแชร์มาให้เราใช้เป็นเหมือนอย่างว่านะครับ เพราะว่า Google นี่เขาเป็นลักษณะแบบ อะไรอะ collaborate นะครับ ก็คือการทำงานร่วมกันนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะ ใช้ข้อมูลกับคนอื่นได้ที่คนอื่นแชร์นะครับ เราก็ต้องมากดดูที่นี่แชร์กับฉันนะครับ อันนี้ก็คือล่าสุดที่เราใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ4ไฟล์ล่าสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมา ที่ติดดาวที่ติดดาวนี่คือการ เหมือนกับทำ bookmark ไว้นะครับว่า โฟลเดอร์ไหนเอกสาร ใบไหนที่เราใช้งานบ่อยๆเราขี้เกียจไปหาวันหนึ่งเอกสารเราอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราทำงานในนี้แล้วทำบ่อยๆเราขี้เกียจไปหาขี้เกียจเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำที่ติดดาวไว้ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นถังขยะนะครับ ถังขยะก็เขาบอกว่าระบบนะครับ ระบบจะลบรายการในถังขยะแบบถาวร จาก ถาวรหลังจากผ่านไป 30 วันนะครับ เพราะนั้นถ้าเราลบไปแล้วอยากเอาคืนก็ต้องให้คิดได้ภายใน 30 วันนะครับ ไม่งั้นจะเอาคืนไม่ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนฝั่งนี้ แล้วก็พื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าสมมติว่ามีการเก็บข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่าพื้นที่มีเก็บอะไรไปบ้างเรากดตรงนี้ก็ได้ตรงตัวหนังสือนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงตัวหนังสือ เนี่ยตรงตัวหนังสือที่ใช้ไปเนี่ยเขาก็จะเด้งเข้ามาให้เราดูว่ามีอะไรบ้างที่คุณใช้ไปอะไรประมาณนี้ เป็นไฟล์อะไรบ้าง ข้อมูลที่เป็นข้อมูลมากที่สุดนะครับ ข้อมูลที่มีกินพื้นที่เยอะที่สุดเขาจะขึ้นต้นแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆที่เป็นข้อมูลน้อยต่อไปนะครับ เราก็จะได้เช็คได้นะครับ ข้อมูลใน Google Drive นะครับ Google Drive เนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ด้วย Drive เอง อย่างเช่น ข้อมูลที่เกิดขึ้นด้วย Google เอกสาร Google Sheet Google Slide Google Form พวกนี้นะครับเขาจะไม่กินพื้นที่ของการจัดเก็บนะครับ เหมือนกับไม่กินพื้นที่เลย เราเหมือนกับเราได้ใช้ฟรีๆโดยที่ไม่เสียพื้นที่แล้วก็อยู่บนอินเทอร์เน็ตอันนี้ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมจะสร้างไฟล์กี่ไฟล์เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นไฟล์ก็ได้ที่เป็นไฟล์ X ไฟล์Google Sheet อะไรอย่างเงี้ยหรือไฟล์ Google Doc อะไรอย่างเงี้ยนะไฟล์ฟอร์มเอกสารสไลด์อะไรก็แล้วแต่ เขาไม่กินพื้นที่อะครับ ก็คิดว่าดีดีเราไม่ต้องมาคิดกังวลเรื่องว่าพื้นที่จะเต็มนะครับ พื้นที่จะเต็มก็ต่อเมื่อเราเอาไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพ ไฟล์ media ต่างๆ ไฟล์เสียง ไฟล์PDF อะไรเนี้ยเข้าไปหรือเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint เข้ามาในนี้นะครับ อัปโหลดขึ้นมา พวกนี้จะกินพื้นที่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นยิ่งก็ไม่ต้องเอาขึ้นมา อย่างเช่นไฟล์ที่เป็นไฟล์เรา zip ไว้อะไรเงี้ย ไฟล์ zip ที่บีบอัดไว้เหมือนกับแช่แข็งไว้แล้วอ่ะ คุณจะเอาขึ้นมาไว้ทำไมตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ในการทำงานแบบ collaborate นะครับ เพราะนั้นไฟล์ไหนที่เป็นไฟล์ zip ไฟล์อะไรเราก็ไปเก็บไว้ในที่เป็น storage เป็นอะไรที่เราต้องการเก็บมากกว่า ไม่จำเป็นต้องมาเก็บตรงนี้นะครับ อันนี้คือแนวในการใช้งานเขานะครับมาดูทางฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น อันนี้เป็นการจัดว่าถ้ามีเอกสารนะครับ ก็จะเป็นแบบ ไฟล์ที่เป็นใหญ่ๆ ไฟล์ที่เป็นแถวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น grid ในการแสดงผล ต่อมาก็อันนี้ก็จะเป็นดูรายละเอียดในการทำงานนะครับ ใน Drive เนี่ยมีใครมาทำนู่นทำนี่หรือ มันอาจจะทำงานร่วมกันหลายคน อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถจะมาเช็คได้ว่าเราแชร์ตัวนี้ให้คนนี้คนนี้มาทำอะไรไว้กิจกรรมตัวนี้เราก็สามารถเช็คได้นะครับ ว่าใครทำอะไรไว้บ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ดูนะครับ อันนี้คือเรื่องของไดนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนการสร้างไฟล์เอกสารในนี้การแชร์การอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ